สนับสนุนโดย โพชง เครื่องดื่มสมุนไพรสกัดและพฤกษชาติ สอบถามข้อมูลสินค้าโทร 02 157 8922
ชื่อกาญจนาบำรุงอายุ 59 ปีค่ะอาชีพก็ทำขนมขาย ตอนแรกมันก็รู้สึกเพลียอ่อนเพลียอยู่เป็นประมาณ 2-3 เดือนนะก็เลยไปหาหมอหมอก็บอกว่าโอ้โหเป็นก้อนเนื้อ20 เซนคิดว่าต้องตายแน่เลยมะไม่รอดแน่ ก็มะเร็งรังไข่ค่ะ1 เดือนก็ไปผ่าตัด แล้วก็นอนที่โรงพยาบาล7 วันแต่พออีก7 วันหมอก็ให้กลับไปอีกก็บอกว่า วันนี้มันต้องฉีดคีโมเลยนะ5 ชั่วโมงที่นอนที่เขาให้นะที่เขาฉีดนะเนาะ ร่างกายมันก็มันรู้สึก มึนๆชาๆแบบนั้นแหละทานอะไรไม่ได้สักอย่างเลยทานไปนิดหน่อยมันก็อ้วกหมด น้ำก็ทานไม่ได้ลิ้นมันชาไปหมดเลยมันทรมานมากปวดไปหมดทั้งตัวนี้
ทำไมอะจ๊ะ จ้ะ
เดินก็ไม่รอด ที่ในบ้านนี้คลานเลยเข้าห้องน้ำก็คลานบางทีถ้าลูกไม่มาประคองก็คลานเข้าไป ท้อมากเลยคิดว่าต้องตายกับคีโมนี้แหละริดสีดวงทวารก็เป็นขึ้นมาอีกแล้วก็เป็นนิ่วในไตนิ่วในถุงน้ำดีผมร่วงหมดเลยก็เลยนั่นแหละมะไม่รู้จะทำอะไรก็เลยนอนดูโทรทัศน์ก็ประกาศเรื่องโพชงสั่ง3
จ้ะ
ขวดก็เลยเอามากินพอกินได้ประมาณ 4-5 วันโอ
เป็นไงบ้าง
้มันก็ร่างกายแข็งแรงขึ้นเนาะไปไหนมาไหนก็ไปได้กับเพื่อนเขาด้วยมีแรงทำงานได้มีแรงแล้วก็กระฉับกระเฉงขึ้นนะแล้วก็แข็งแรงเหมือนเดิมเหมือนคนที่ไม่เป็นอะไรเลยตำขนมแล้วก็ตำงานบ้านทุกอย่างเลยมะพร้าวปอกวันละ20 ลูก
แข็งแรงขึ้นเยอะเลย
แข็งแรงขึ้นเยอะตำได้ทุกอย่างซักผ้าหุงข้าวตำกับข้าวอะไรได้ทุกอย่างมันทานได้ทุกอย่างเลย อร่อยไปหมดเลยนิ้วก็หายหมอบอกว่าไม่เป็นแล้วริดสีดวงก็ไม่เป็นแล้วพอมาทานโพชงเนี่ยมันก็ดีขึ้นมากเลยเหมือนได้ชีวิตใหม่กลับมา
จ้ะ
โปรโมชั่นพิเศษ โพชง เครื่องดื่มสมุนไพรและพฤกษชาติปกติ 1 ขวด ราคา 1,850 บาท ลดเหลือเพียง 1,500 บาทเท่านั้น แถมฟรี โพชงขวดเล็กอีก 1 ขวด และคุ้มยิ่งขึ้น หากซื้อ 2 ขวดในราคา 3,000 บาท แถมฟรีอีก 1 ขวดใหญ่ทันที รีบโทรมาที่เบอร์ 02-157-8922 ย้ำ 02-157-8922 เลือกดูแลสุขภาพดี เลือกโพชง